สวัสดีค่ะสำหรับสายบรรทุกนะคะ กระทะบรรทุกใหม่นะคะ5รู6รูนะคะ นี่ จะมาพร้อมยางใหม่นะคะมิชลิน XCD 225 754 นะคะ เป็นยางใหม่ปลายปี 21 นะคะ คู่ 9,500 บาทนะคะ กระทะบรรทุกใหม่นะคะ5รู6รูนะคะ นี่ราคาคู่ 9,500 บาทนะคะล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะร้านสัญญาการยางค่ะ